รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ เป็นยี่ห้อโซนี่นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ตัวนี้เป็น โมเดล CFM 120 TV นะครับ เป็นหูหิ้วใช้ไฟ DC นะครับ มีหม้อแปลงแถมให้ผมใช้นะครับ มีหม้อแปลงซื้อไปผมใช้เลยนะครับ หูฟังเสียบออกปกตินะฮะ มีไฟ ใช้ไฟ DC 6-9 โวลต์นะฮะ ช่องเสียบไมค์แจ้งตำหนิก็คือไม่มีฝาปิดรังถ่านแต่ไม่มีหลุดนะครับ นะฮะไม่มีหลุดนะครับ ใส่เข้าไปไม่มีหลุดนะครับ ใช้ถ่านเบอร์ C 4 ก้อนนะฮะไม่ได้แถมนะครับ อันนี้เอามา test ให้ดู เดี๋ยวจะ test โดยการใช้ถ่านก่อนนะครับ เครื่องก็สภาพประมาณนี้สินค้ามือสองวัตมานะครับ มีรอยบ้างนะครับเดี๋ยว test ระบบวิทยุ ตัวฟังก์ชันตัวนี้เลื่อนยากหน่อยนะครับ ต้องค่อยๆเลื่อนนะฮะเพราะมันฝืดนะครับ
จูบเขาก็
แต่ก็ใช้ได้ปกตินะครับ
ยังคง
<coughs> ตัวจูนคลื่นอยู่ฝั่งนี้นะครับ
เสมอเมื่อฉัน
วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจาก 92 เมกะเฮิรตซ์ 123 Channel นี่เป็น 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ผ่าน
103.5 FM
นะฮะใช้ได้ทุกคลื่นนะครับ
103.5.
อันนี้โดยการใช้ถ่านนะครับ
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มีใครได้ฟัง คำพูดนับร้อยพัน
ต่อไปเดี๋ยวผมจะเอาถ่านออกนะครับ ใช้ถ่านแค่4ก้อนนะครับพกพาสะดวกนะครับ ใส่ถ่านไม่มีหลุดนะครับ ไม่มีฝาปิดรังถ่านแต่ใส่ถ่านไม่มีหลุด นะครับ เครื่องเป็นสีเงินสวยนะครับ ตัวนี้จะมีรอยบ้างตามกาลเวลา เดี๋ยวผมใช้ ไฟนะครับหม้อแปลงที่แถมให้นี่พร้อมใช้เลยนะ ซื้อไปแถมให้เรียบร้อย ซื้อไปเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลย
ไม่กลัว
เนี่ยฮะอันนี้ใช้ไฟนะครับ
มีเธอที่รักกันในจิตใจ
ถอดถ่านออกเรียบร้อยนะฮะ
ให้ฉันก้าวเดินต่อไปต่อจากนี้ No
ไม่ค่อยใช้รถนะเติม 95 ตัวแพงเลยครับเติมเก็บไว้เลย
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ
เพราะว่าถ้าพี่เติมแก๊สโซฮอล์แล้วพี่ไม่ได้ใช้เนี่ยพวกนี้มันจะแตกชั้นพี่พวกนี้มันจะกัดปั๊มติ๊กหมดอ่ะเขาเรียกน้ำมันเน่าพี่
อัดจากวิทยุลงเทปนะครับ กด play บน record นะครับ
ครับเคยได้ยินมาอยู่ครับครับผม
ปั๊มติ๊กเอยอะไรเอยกัด เรียบร้อยหมดแหละพวกนี้น้ำมันมันจะเน่าแต่ถ้าพี่ใช้ทุกวันไม่เป็นไรใช้แก๊สโซฮอล์ได้ไม่มีปัญหาครับพี่แต่ถ้าพี่เป็น
มีช่องไมค์ในตัวด้วยนะครับอัดลงไมค์ก็ได้นะครับ
ให้มันหมุนเวียนให้มันหมุนเวียนใช่ไหมครับหมุนเวียน
ถูกถูกถูกใช่ครับถ้าพี่ใช้งานทุกวันเนี่ยแก๊สโซฮอล์ประหยัดพี่ใช้งานได้เลยแต่ถ้าพี่เติมแล้วเอาไปจอดอย่างฝรั่งเนี่ยเติมแล้วไปจอดเนี่ยเรียบร้อยครับหรือภรรยาชาวต่างชาติเนี่ยอยู่แถว
เครื่องไม่ใหญ่มากสวยนะครับ เสียงดีนะฮะ เลื่อนมาซ้ายสุดนะครับ จะเป็นเทปนะครับกอขวานะครับ
โซฮอล์ได้ไม่มีปัญหาครับพี่แต่ถ้าพี่เป็น
นะฮะที่อัดเมื่อกี้นะครับ
ให้มันหมุนเวียนให้มันหมุนเวียนใช่ไหมครับหมุนเวียน
เสียงชัดเจนตรงคีย์เป๊ะนะครับ
ถูกใช่ครับถ้าพี
ปรับให้เรียบร้อยเปลี่ยนสายพาน่ใหม่ให้เรียบร้อยนะครับ
ใช้งานทุกวันเนี่ยแก๊สโซฮอล์ประหยัดพี่ใช้งานได้เลยแต่ถ้าพี่เติมแล้วเอาไปจอดอย่างฝรั่งเนี่ยเติมแล้วไปจอดเนี่ยเรียบร้อยครับหรือภรรยาชาว
ปิดโต
เดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ กดเพลง
ทำเยินยอ ไม่รู้เลยว่าตัวมังนี่หนอ จะหล่อเหมือนเทพไทยเทวา เมืองฟ้า สังคมผู้ดี แสนมีเล่ห์กลมารยา เขาหลอกคนโง่อย่างสาวชาวนา ลูกกลับมาแม่จ๋าลาแล้วเมืองกรุง ใจไม้มุงสิขึ้นมาคือเก่า
สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ
ใจไม้มุงสิขึ้นมาคือเก่าอยู่เป็นสาวบ้านเฮาถึงสิเท่าข้างบ้านแล้วคนตามว่าเลย ดีกว่าไปคนเราเยอะๆบ้านเพื่อนหัวควรส่วนไปในกันเสียใจเสียใจลา
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ